เสียงลำโพงมันดัง เสียงลำโพงมันดัง มันดัง ใช่ไหมครับ ขอโทษนะครับ ขอขอโทษจริงๆ อันนี้เบาไปไหมครับ หมายถึงเนื้อเพลง คืออะไรหมายถึงเนื้อเพลง ฮะ เนื้อเพลง หมายถึงเนื้อเพลงคืออะไรอ่ะ เสียงลำโพงมันดังแต่เสียงลำพังมันเหงา โอ๊ย คืออะไรทุกคนอย่าแกล้งดิ เสียงลำโพงมันดังคือเนื้อเพลงครับ อ๋อ ฮะ เสียงลำโพงมันดังคือ เพลง เสียงลำโพงมันดัง อ๋อ ชื่อเพลง
ก็เดี๋ยวผมเบาลำโพงให้
เออ
<laughs> เราเล่นครับ รู้แล้วครับว่าเสียงลำโพงมันดังเสียงลำพังมันเหงา
ครับ
มันคือเนื้อเพลง
ครับ
ก็จริงๆ เรื่องราวมันเกิดขึ้นมาจากผมไลฟ์อยู่ใช่ไหมแล้วก็ผมก็
ถูกต้องครับดีเจแจ็คกี้ครับ
เปิดเพลงเออผมเป็นดีเจ
เออ
แล้วก็มีคนขอเพลงมาผมก็เปิดเพลง เออ แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ฟังท่อนนั้น
อืม
มีคนพิมพ์คอมเมนต์มาว่าเสียงลำโพงมันดังผมเลยเอ้ย
ดัง
เอ๊ะมันดังจริงเหรอ ก็เลยแบบเออเดี๋ยวผมเบาให้นะครับผมขอโทษอะไรเงี้ยกลัวแบบคนอื่นแบบไม่ได้ยินเสียงพูดเราอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเบาลำโพงแล้วเขาก็เอ้าฮ่าฮ่าฮ่ากันทุกคนตลกมาก
อืม อืม กว่าจะ get นานไหมครับแจ๊คกี้
ก็นานพอสมควรอยู่ครับผมกว่าจะคิดว่ามันคือเนื้อเพลงก็
อืม เออ
ทุกคนก็เอาใจช่วยในคอมเมนต์ไลฟ์
แล้วเรามี search หา Google ด้วย
ใช่ search หมด
<laughs> ว่าเสียงลำโพงมันดัง
เออมันคือเนื้อเพลงจริงๆหรือเปล่าสรุปมันก็คือเนื้อเพลงครับผมเพลงแก้บนจากพี่ก้านตองเออ
อืม เออ คือเป็นไงบ้างครับคือหลายคนบอกว่าเป็นเป็นเวลาที่หลายๆคนแบบชื่นชอบแล้วก็ความน่ารักของเรา
ก็คือ ทุกวันนี้เวลาเดินใครเดินผ่านก็ทักเหมือนพี่เลยครับเสียงลำโพงมันดัง
<laughs> แต่เจอความรักมันเหงา
เสียงลำโพงมันเหงาเออ
ตอนนี้ก็คือปิดลำโพงลำโพงแล้วถ้าเกิดใครเขาทักมาแบบนี้เราจะได้ทำไงครับ
ก็ บอกว่าผมผมรู้แล้วครับว่ามันคือเนื้อเพลง
เออ
<laughs> ก็ดีใจครับผมแล้วก็เอ่อ ขอบคุณทุกคนที่ แบบว่า
เข้ามาแซวเข้ามาทักทาย
เออเข้ามาแซวเข้ามาทักทาย